สวัสดี สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Basketball Academy จากทีม Destroyer เราก็พักกับการตีลังกามาก่อน ไปเล่นบาสกันดีกว่า เล่นดีไม่ดีเล่นแย่ไม่แย่จะเล่นได้สเต็ปหรือว่าไม่ได้เรื่อง ก็ต้องชมกันเอง
ไม่หลับไม่ดูดีแล้ว
เนี่ยเห็นมือไหมส่งมือมาเนี่ยส่งมาทำไมที่หัว
โอ้ ไม่ตายสิ
ฮะ
ให้ตายสิ
โอ้ โหเล่นกับฟันแทบหลุด
อู้ซาร่า
โอ้ย
ปวดหัวเลย
ปวดหัวเลย อ่ะ การเล่นของพวกเราจะดีไม่ดี ไปดูกันเองนะ
อยู่ที่มือ
ส่งดีๆนะ เจอกัน
Get your, get your. Yeah, uh-huh, you know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah, uh-huh, screaming that's nothing. When I pulled up the lot, that's nothing. Up in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds, I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I'm a
อ่ะ สเต็ปแรกเป็นการส่งบาสเจ๋งแค่ไหนไปดูกัน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยแย่งกันทำไม ไปไหน บาสฆ่าใครจะแตะ อ้าวขั้นต่อไป เป็นการเลี้ยง อยากเก่งต้องดูดูแลจำดูบ่อยๆเข้าใจไหม เอ้า มึงอะดูดูกูทำอ้าว ดูนะเฮ้ยว้าวจ้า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 ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวมาเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลอก จ่อ เอ้ยเอ้าทำ
โอ้โห เอาให้มึงทำเถอะ
อ่ะขั้นตอนต่อไป เป็นการเลี้ยงและทำแต้มนั่นก็คือการเลย์อัพ ท่าที่สำคัญการทำแต้ม ไม่ใช่แม่งเอาแต่เล่นกันไม่ทำแต้มแล้วก็จะเล่นกันทำผีอะไร ฮะ เข้าใจทำให้ดูครั้งหนึ่งจำ จำและนำไปใช้เข้าใจมึงดู ดูนะดูนะดู เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเฮ้ย ลงเข้าใจไหม ลงมึงทำ ตายแล้วนะ
ไอ้ยี่มันทุ่มตีกูผิดอะไร
ดูดูดูมันถ่าย
แม่งขี้แอคชิบหายเบนซ์ต้องหาพวกตีแม่งหน่อยมันไส้ เอาเปล่าวะแม่งมันไส้วะ พี่มันไส้มันเปล่าวะ
จัดไปยายเสีย
หมันไส้มันไหมพี่
คนมันไส้คนมันไส้ไส้ ดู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  เอฟเอฟ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
กูได้พวกแล้วเสร็จกู
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า เน้น เน้นเน้นเอาเปล่า
พร้อมแล้ว
เอาเปล่าเอาเปล่า
เราต่อไปนะครับเราจะเป็นการแผนซ้อนแผนที่ว่าเขาจะมารุมกระทืบผมแต่ที่จริงแล้วจะไปรุมกระทืบพี่หนึ่งหัวหน้าทีมของเราเองนะ
ตายแล้วนะ
ครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราก็แกล้งทำแบบไม่รู้เรื่องก่อนทำว่าเราต้องชี้ไปนู้นชี้ไปนี้เพื่อแบบทำให้เขาตายใจว่าเขาจะต้องมากระทืบเราแน่นอนนะครับ ดูนะครับ โอ้เป็นยังไงดีวะ
เออเอาไงต่อเดี๋ยว
นั่นแหละดิต้องไงต่อดี
ท่าเลย
มันใช้แบบเอ่อต้องใช้กล้องสองมุมตรงนี้
สองมุมต้องมีสองมุม
ฮะ
ต้องสองมุม
เออต้องสองมุม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
มันได้ยินเสียงเฮ้ย นี่นะครับเป็นการซ้อนแผนเลือกแผนซ้อนแผนแล้วก็คนนำทีมมากระทืบผมมันต้องโดนเอง
อันนี้เราไอ้เรื่องวุฒิดิวุฒิหน่อยดีโอ้ โอ้
มึงได้มาพูดตอนสุดท้ายทำไมกูถึงโดน
เอ้ยทำไมต้องโดนเราไม่พูดเล่าวิ่งไปไหนเรา
เออไม่ถึงแวะไม่นะ
สุดท้ายเขาก็โดนผมหลอก
พี่เรื่องสับโอ้โห เฮ้ยอย่างงอนดีเอาฆ่าตัวตายไม่เอา
งอนงอน
แอบงอนเนี่ยเป็นไร เมื่อกี้วางแผนว่าจะลุมกระทืบเบนไม่ใช่หรอ ฮะ เป็นไร เป็นไรฮะ
ในห้องน้ำล็อกเลยเหรอ
โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
แรงเหี้ย
แอบงอนที่ผมเลยเหรอ
โคตรขี้งอน โคตรขี้งอน
เอ เมื่อกี้ท้าวอร์มเมื่อกี้ท้าวอร์มไงเมื่อกี้ท้าวอร์มไง
ถ้าวอร์มไหนถ้าวอร์มไงถ้าวอร์มไง
สำหรับเมื่อกี้นะครับก็คือหัวหน้าทีมเราเอง ที่ว่าวางแผนกันไว้ว่า ทุกคนนั้นจะมารุมกระทืบผม แต่ที่จริงแล้วเรานัดกันไว้อีกซ้อนหนึ่งคือแกล้งมากระทืบผมวิ่งไล่ผมก่อนและไปกระทืบเขาเอง
นี่แผน นี่เป็นแผนซ้อนแผนขยำซ้อนแผน
มวยเขาดึงดึงดึงในดึงเข่าในอดีตกลับเข้ามา
ใช่ นี่นี่ดูวอลดูวอล
เออเข้าไปใกล้พี่นั่งบอกไปดูดิบอกไปดูดิ
เพื่อดึงเข่าในอดีตกลับมา
เฮ้ยกระเท้ากระเท้าเว้ยกระเท้าเว้ยเฮ้ยกระเท้าเว้ย
ไอ้เหี้ย
ตาม ตามไปดูกันนะ ตามไปดูกัน
เหนื่อย
บอกขอบคุณนี่
ฮะ
ขอบคุณ
ไอ้เบนขอบคุณดิ
โอเค
เดี๋ยวเราจบแล้วจบปิดกล้องปิดกล้อง
ปิดกล้องแล้วนะ ปิดกล้องแล้วสำหรับการ เล่นบาสของพวกเราก็เป็นมีแค่นี้แหละ แล้วขอสวัสดี อีกอย่างเล่นกันให้สนุก อย่าเครียด
เครียด
อย่าใช้อารมณ์
มึงอะเครียด
เข้าใจไหม
มึง
เจ๊เจ๊ลูกพี่ลูกพี่เจ๊ลูกพี่ลูกพี่
มีสาระสุด
ใช่ มีสาระสุด
ๆสวัสดีปีใหม่
ดีปีใหม่คลิปปีใหม่คลิปที่สอง
เจอกันอีพีหน้าครับ
นี่มานี่มานี่นี่นี่
ๆเมอัพ
มานี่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 
แต้ม
นี่นะ เราถ่ายกันจริงจังนะ ดูนะ ดูไอ้ตะกล้องเบื้องหลังนะ
เฮ้ยตะกล้องเฮ้ยเฮ้ยหลับเฮ้ยทำงานทำงานทำงาน
เอาให้ทำงานโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเลยมาแล้ว
กล้องไม่ไหวเลย
สุดกติ
อ่ะ step แรกเป็นการส่งบาสเจ๋งแค่ไหนไปดูกัน
หมาบ้าวิ่งกันสองคนครับ หมาหมา
ไม่ไรกันไม่ไรกัน
วิ่งคุยอะไรกันเฮ้ยวิ่งคุยอะไรกัน
อ้าวติดตัว
อ้าวไอ้ดอน
ล้อเล่น
นี่มึงดูมึงดูดู
ตาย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 แล้วนะ
Yeah, uh-huh, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, uh-huh, you know what it is.